รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ช่วงสาระน่ารู้
เกมนับจำนวนผลไม้ บนต้นไม้มีมะม่วงกี่ลูก เฉลยมี4ลูก เรามาลองนับกันนะคะ 1 2 3 4 เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ บนต้นไม้มีส้มกี่ลูก เฉลยมี8ลูก เรามาลองนับกันนะคะเด็กๆ 1 2 3 4 5 6 7 8 เก่งมากๆค่ะ บนต้นไม้มีแอปเปิลกี่ลูก เฉลยมี5ลูก เรามาลองนับกันนะคะ 1 2 3 4 5 เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ บนต้นไม้มีมังคุดกี่ลูก เฉลยมี7ลูก เรามาลองนับกันนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ บนต้นไม้มีชมพู่กี่ลูก เฉลยมี2ลูก เรามาลองนับกันนะคะ 1 2 เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ
ช่วง Play and Learn เพลิน
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาพบกันในวันพฤหัสบดีที่ 2 เดือนธันวาคม พุทธศักราช 2564 สัปดาห์นี้เราเรียนในหน่วยต้นไม้แสนรัก ในเรื่องการอนุรักษ์ต้นไม้ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปรับชมคลิปพร้อมกันได้เลยค่ะ
การอนุรักษ์ต้นไม้ การอนุรักษ์ต้นไม้นะคะ คือการที่เราไม่ตัดไม้ทำลายป่า เพราะจะทำให้สัตว์ป่าไม่มีที่อยู่อาศัย และนอกจากนี้นะคะ ก็ยังจะทำให้โลกของเราเนี่ยร้อนอีกด้วย นอกจากการที่เราจะไม่ตัดไม้ทำลายป่าแล้วนะคะ เราก็ต้องปลูกป่าไม้เพิ่มขึ้นอีกด้วยค่ะ เพราะจะทำให้สัตว์ป่ามีที่อยู่อาศัย โลกไม่ร้อน และยังอนุรักษ์ธรรมชาติด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
ช่วง Activity ประจำวันวันนี้
สวัสดีค่ะเด็กๆ ช่วง Activity ประจำวันวันนี้นะคะ เรามีใบงานให้เด็กๆได้ทำค่ะ ดูที่ภาพนะคะ จะมีภาพเป็น ลำต้นนะคะ มีกิ่งนะคะของต้นไม้ แต่เด็กสังเกตดูค่ะ มันขาดอะไรไปคะ ต้นไม้จะสมบูรณ์ได้ต้องมีอะไรคะ มีใบ มีผลใช่ไหมคะ เด็กๆต่อเติมได้ตามจินตนาการเลยนะคะ อยากให้ต้นไม้ต้นนี้เป็นต้นอะไร มีผลกี่ผลเด็กๆสามารถวาดแล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะคะ อย่าลืมเมื่อทำเสร็จแล้ว เอาไปให้คุณพ่อคุณแม่ประเมินนะคะ แล้วก็นำมาโชว์เพื่อนๆในไลน์ห้องเรียนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ช่วง คำศัพท์วันละคำ ช่วง คำศัพท์วันละคำ วันนี้เสนอคำว่า S E E D S E E D seed แปลว่าเมล็ด
เด็กๆอย่าลืมทบทวนคำศัพท์วรคำที่คุณครูพาท่องด้วยนะคะ และส่งคลิปท่องคำศัพท์วรคำมาทางไลน์เพื่อที่อวดคุณครูประจำชั้นและเพื่อนๆด้วยนะคะ คุณครูรอชมคลิปอยู่นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย